สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง กำลังใส่ผ้าถุงใส่เสื้อกันหนาวพี่น้องเอ้ยมันหนาว เตรียมจะไป
สบายดียาม
ทำบุญตักบาตรตอนเช้า
เช้าพี่น้องเอ้ย
เนยก็ขึ้นมาแต่เช้าพุ่นแหละนี่
มันหนูสิได้ไปตลาด
โอ้ย
โอ้ย
บ่ได้ไปตลาดมื้อนี้พักผ่อนแน่ไปตลาดนะ ไก่เลยได้ไหม ไปสิไปน้องแต่หรือไป น้ำมง
หนาว
เดี๋ยวแม่ไปทำบุญนะครับ โอเค เดี๋ยวแม่จะไปทำบุญ ไปทำบุญ
ตื่นแต่เช้ามื้อนี้
ตื่นเด้เสาร์คนแหละ
คือตื่นแต่เช้าแท้มื้อนี้ฮะ
เด้พี่เลี้ยงมาเด้นี่พี่เลี้ยงมาเลย
อืม
เลี้ยงคอยเอาน้องเด้อทางอย่างไปเล่นมาใส่เด้อมาแรง สิมีข่าวดีอยู่
สบายดีสบายดี สบายดี เออตื่นมาก็สบายดีเลยนะ
อื
อะจ๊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 ะ
ม หนาวมาลูกหาถุงตีนให้น้องใส่หน่อยก็
หนาว
มือมือขึ้นอยู่ถอดไว้ใช่ค่ะ
เดี๋ยวบ่นอนค่อยพูดละ หนาวบ่ครับหนาวบ่ หนาว
เอ้ยเอ้ย
Ayo, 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 ayo.
ไป
กับโกไหนตะ
ไม่เสียอะไรนะคะ
กับโกไหน
ใส่ได้สองด้านพอ
กับโกไหนวะ เออยังใส่เสื้อเหลืองนะ
อืม
น้ำมูกนี่ก็มีบ่
อืม มันนั้นก็ตื่นแต่เช้าแต่โอ้ยอยาก ไปขายนะเนยสอยคอนะ
ไว้เตรียมไว้มื้อแลง
อ๋อสอยคอทอง
แลงพาไปเล่น
ประมาณสองบาท
ไปพอกันอยู่วัดพี่น้องเอ้ย อากาศหนาว
พลาเน
มาหอดวัดแล้วพี่น้องเอ้ยมาใส่บาตรหยาดน้ำนำกันเด้
นาลาทิเมขวัตุวัตตาสัพพลาติงโคกัมปนา
อ คนบ่หลายมื้อนี้
ลวะกมาขยะขังคันติสุทันตาวิธินาทิตวามุนินโทตันเตสสะ ภวตุเตสยมังคลาเนนาลาคิเลงคัทวลังอธิกันตะโกตัง ทาวาคิจักขวัชนีวัตุทาลุนันตังเมตตังโพเตกาวิธินาทิตวา
อืม
มุนินโทตันเตสสะภวันตุเตสยมังคลาเน
คนบ่หลาย
นาละ อุเคตาคาคมติหาตสุธานุนันตังทาวันติโยธนปะคังคุริมาลวันตวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสเท
สาธ
ภวันตุเ
ุ สาธุ
ต
หมดแล้ว ใส่บาตรหยาดน้ำเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยแล้วแล้วสาธุบุญนำกันเนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน มาเบิ่งมาชม โอ้ยอากาศก็หนาวหนาวพี่น้องจ๋า หนาว กลับมาหอดเที่ยงนาแล้วพี่น้อง อากาศก็หนาวแห้งหนาวบ่ลูกหนาวบ่เออ แม่ว่าจะทำบุญ
มันมันตดมันขี่เราไปจัก
พอไปใช้พอนะ
พอเขาไปไปเสนาอยู่ในเพื่อน
อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับใส่ ติ๊บขาวนี่ติ๊บขาว
สี่ยังลูก
ติ๊บขาวมาห้ามกินบ่ ห้ามกินแล้ว ก่อน
หนักแล้ว ตอนนี้
ตะกวงเมบักนะ
นี่ เอาบ่ นี่ เอาบ่นี่เอาบ่เอาบ่เอาบ่ โอ้ยชี เอาบ่ลูกเอาบ่ เด็กหน่อยเบิ่งหนังตอนเช้าป่ะลุงเอ้ยเบิ่งละครตอนเช้า
ขี่แล้วนี่
สวัสดีครับเอาบ่นี่ เออเออบ่ ปากง่ายๆอ้อมๆนะ
เออ เออ
โดยลูกโดยกินบ่กินบ่ อืม อ่ะ กินบ่ ถือมึงดู ถือมึงดู <laughs> แก็บไปได้นี่ อยู่กับยาเป็นไงน้องเนยหนาวบ่น้องเนย อ่าสวัสดีป่ะลุงแน่
สวัสดีป่าลุงสวัสดีป่าลุง
นั่น
เอ้ย
ทำได้สบายดีแล้ว
หาถูกยัง ถูกยัง สวัสดีครับอืม กล้วยพี่น้องเอ้ยว้าโถ เมื่อวานนี่ทอดไปเพราะว่าบ่มีถุงยางอันใส่ อันเด้ เราบ่ได้ซื้อมา เพราะว่า อันนั้นเบิด ให้มันหันหน่อยกินก่อน มาห้ามตากแดดบ่ลูก
แดด
ตากแดด
มันอุ่น
ดึงลงในขาสูงนะ ใช่ว่าใส่ถุงตีนถุงเท้าให้
ดึงออกไปแล้วมันบ่เอาอยู่
บ่ใส่อีก
บ่ใช่ดึงออกไปแล้วยังก็บ่ใส่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยลูกข่อยนะ
ยังก็ดึง
ยังกระดึงออกเบิด บ่อยากใส่หยัง ยามคืนกับ บ่ต้องห่วงว่าสิจุ่มผ้าห่มบ่ แม่เที่ยวแต่ตุ่มให้อย่าลูกหนาวเฮ็ดหยังน้อนี่
สบายดีพี่น้อง แนวกิน
เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน
มีหยังกระจกออกมาในตู้เย็นพี่น้องมาเลย ไป บ่ได้ไปหาหยัง
วันนี้วันพักพี่น้องเอ้ยพักผ่อน งดกันไปหาอยู่หากิน อันนี้ก็สิเป็น ต้ม มันยังกระจกออกมา ต้มกระดูกต้มอันนั้นแหละพี่น้องเอ้ย สิ้นเศษมันนำ
ไอ้แจ๊ะอี
สองสาม สามสาม สองสาวกับผู้บ่าวนี่สิมีข่าวดีบ่น้อ
เออ เออ มาลงมาลง มาสิดัก ดักแกะ
โอ้ยใส่หมวกให้นะก็ได้ ได้ฉันถือว่าดีแล้วเนาะ
แม่ก็หุบมือก็ดึงเอาอีก
เออมันบ่ได้ยอมให้ใส่ได้ ถุงตีนก็บ่ใส่ ไปได้แพงอันนี้ดูแพงอันนี้ดู
หอมแก้มเบื่อดูหอมแก้มเบื่อดูเอ้ยหอมแก้มเบื่อดูหอมแก้มเบื่อ
อืม
หอมแก้ม
เอ้ยไปนอนใช้เมื่อคืนนี่
หอมแก้มเบื่อดู หอมแก้มเบื่อดู
อาชานอนกับไผเมื่อคืนน่ะ
นอนกับปนนนอนกับแม่
อืม ลมแห้งๆอันนี้มัน ดอกม่วงปูหักคือสิหล่นเบิด หมากน้อยๆมันน่ะนะ ป้าผู้พี่น้องเอ้ยผู้
อ่าลมมือ
เออแม่แม่แม่
ลมโหดรีลมแบบ เออไปทางทางฝ่าพี่น้องเอ้ยเห็นบ่
น้องเห็นป่ะ
นายกินหยัง
บอกกระทัน อือ
เออป้าตาดีอีหลีเนาะ
ว้าว ว้าวว้าว
ยังเห็นใช่ใช่อยู่ไสชี้ให้เบิ่งแหน่ อือมึงแน่หัวตาดีเด้อผู้น้อยๆนี่เห็นไกลได้แม่ยังบ่อยากเห็นแหละ
ประมามีบ่ฮะ
นี่อยู่บ่หลาย ใส่ใส่เพิ่มค่ะ พอได้กินอยู่ดอก
บ่พอได้กิน
เอาแล้วเราใส่น้ำต้มให้มันจักหน่อย
ไป พี่จะเบิ่งยังพี่จะเบิ่งหนาวเบิ่งเบิ่งว่าวบ่ ยัง
อันเนยในกระชามอันเนย กล้วยทอดอะแต่มันบ่กรอบมันบ่นั่น ออกมาให้เขากินได้ไหมในถุงยางเขากินแล้ว
เขาบ่ได้กินเลยเขาบ่ฮู้เขาว่าบ่ได้กิน
เขาบอกผมไม่น่ากิน
เขาตัวน้อง
พากิน
อ่ะอ่ะเอานอกนางสิ
ให้น้องแน่ชิ้นหนึง
อันนี้นี่นี่กูลูกกู กูกูถือ อ่ะอันนี้ลูกอ่ะ
กินบ่
นี่นี่ อันนี้
กินบ่
อันนี้ โก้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 สิตกเลย
อืมกินแม่นะซ่ากินแม่
จะกินอยู่บ่ล่ะ พามันกินมึงดูฮะ
มึงดูอ่ากินมึงดู มันนั่นบ่กรอบแล้ว
ถ้าคืนนี้
อืม ไปกินกรอบกรอบ มันบ่มีแนว บ่หาอากาศเข้าหั่นนะ
ไม่ให้ตู้เย็นไว้
อืมไปไปกินก็คือเก่าหั่นแหละ
กินยังไงมันกินเที่ยว อืมกินจะหายหมูฮะ
บ่กินบ่กินเพิ่นเพิ่นบ่กินดอก
อืมมะมันบอกกินมะ อืม อืมได้เอง
อืม มันก็เฮ็ดถิม
อืม อืม
แม่นะเขาเลยมันกรอบมันคักค่ะ มันกินเลยค่ะ
กินเอง อยากกินหรือบ่ดอก
แม่มึงแม่ก็ได้ก่อนอุ้ยบอกเลย
ใช่ป่ะ ยัดเขาไล่ทะลุอืมกี่พุ่นเนาะ
อืมอืม
กล้วยเบรกแตกกินแล้วหยุดไม่ได้
ชื่อว่าอย่างแม่ ทอด
ก็เองนะจ๊ะ
ทอดกินเมื่อวานนี่มันบ่ขึ้นมา
ทอดได้ไหมอ่ะ
จ้า
อืม
ตอนแรก
มันแซ่บบ่ อืม ตอนต่อไปอ่ะ
ก็ไปเถอะ
มันจบบ่ยังเนาะ
อืมถูกก็ยัง อืมแพงเป็นฉากมากเลย เอาไปเองมา
พากันเบิ่งหนัง
อ๋อ
แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่เพิ่นตื่นแต่เช้าๆพู้น ฮัลโหลเฮ้ยฮัลโหลยามหนาวตื่นแต่เช้าบ่ อืม
อืมอยู่ได้ได้
จะ
อืมอืม อืมอืมเก่ง
พบกันคลิปหน้าเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเบิ่งมาชม
อืม